ครับวันนี้เรามาดู ชายแดนระหว่างไทยกับลาวที่บ้านแก่งโตนท่าลี่จังหวัดเลย แก่งก็คือเป็น ที่ที่มีหินขวางลำแม่น้ำ นะครับ เนี่ยครับ ที่เราเห็นตรงข้ามก็คือประเทศลาวนะครับนะตรงนั้นนะครับ ฝั่งนี้คือประเทศไทยนะครับ นี่คือแก่งโตนนะครับ ที่นี่ก็เป็นจุดท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับที่เรา ถ้ามาท่าลี่นอกจากสะพานข้ามแม่น้ำเหืองมิตรภาพไทยลาวนะครับ ก็มาที่แก่งโตน ก็เป็นจุดหนึ่ง ที่เราเห็น เสาไฟฟ้าแรงสูงนั่นคือเสาไฟฟ้าจากประเทศลาวนะครับจากชัยบุรีนะครับข้ามมาฝั่งไทย นะครับ ฝั่งนู้นคือประเทศลาวเหมือนกันนะครับเราจะเดิน ไปดูข้างล่างนะครับ นี่ครับแก่งโตน แก่งก็คือแก่ง โตนก็คือการลักษณะน้ำที่ ไหลลงมานะครับโตนคือโดดหรือ พุ่งนะครับเป็นภาษาอีสาน นะครับแก่งโตนก็พัฒนาโดย หน่วยราชการให้เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับจะมี ทางลาดเดินริมแม่น้ำเหืองนะครับ นี่ครับ ฝั่งนู้นก็ประเทศลาวนะครับนู่นนะฮะ เรามีแม่น้ำเหืองกั้น ระหว่างไทยกับลาวโอ้ ทำ ทางลาดเนี่ยเยอะนะครับ นี่คือแม่น้ำเหือง ช่วงที่ ฝนตกเยอะนะครับ นู่นแหละครับ ทางที่ทำเป็นกิโลนะครับเนี่ย อันนี้คือแม่น้ำเหือง จะไหล ไปบรรจบแม่น้ำโขงที่ภูคกงิ้วนะครับที่เขาทำสกายวอล์กนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแก่ง นะครับ น้ำทั้งหมดก็จะไหลมาชนหินก็จะเกิด เป็นลอนคลื่น ไม่เกิดเสียงนะครับ นี่นะครับ เป็นหินนะครับขวางแม่น้ำเหือง วันนี้น้ำป่ามาครับฝนตกเยอะ ลงไปข้างล่างนะครับ ฝั่งตรงข้ามคือประเทศลาวนะครับ แต่ไม่ผิดคือเมืองท้าวโคตร แขวงชัยบุรีนะครับ นี่แหละครับ หน้า ร้อนหน้าแล้งก็น่าจะ ลงไปเล่นน้ำได้เพราะว่าน้ำจะไม่เยอะนะครับ ส่วนนั้นน้ำเชี่ยวสุดครับ ฝั่งตรงข้ามตรงนั้นก็เป็นบ้านมีคอกสัตว์นะครับตรงนั้น น่าจะเลี้ยงวัว นี่ครับชายแดน ไทยลาว ซึ่ง ถามว่าถ้าฤดูแล้งน้ำแห้งนี่เดินข้ามกันสบายๆเลยครับ ดูกระแสน้ำแรงพอสมควร ตรงจุดนั้นคือเป็นโขดหิน โอเคนะครับใครที่มาเที่ยว ท่าลี่อย่าลืมแวะมาเที่ยวแก่งโตนนะครับ